สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับเป็นแฟนบาร์ซ่านี่สนุกสนุกนะมีดราม่าไม่เว้นวันเลยนะครับวันนี้เรื่องของวิกตอร์โรเก้กับบทสัมภาษณ์จากเอเย่นส่วนตัวอันเดคูเร่ครับก็ออกมายืนยันเลยว่าถ้าเกิดจะย้ายทีมนะออกจากบาร์ซ่าเนี่ยมีหนทางเดียวเท่านั้นคือการย้ายแบบถาวรจะไม่ไปแบบยืมตัวเด็ดขาดนะครับหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าสโมสรเนี่ยอาจจะพิจารณานะให้โรเก้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมอื่นในรูปแบบของการยืมตัวแล้วเขาก็พูดเลยนะครับว่านักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยว่าทำไมชาบีถึงไม่ส่งลงสนามเลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันแบบเต็มๆนะเรื่องของการเสริมทัพครับก็ตอนนี้น้ำหนักของทาง นิโก้วิลเลียมส์นะก็วิ่งแซงดานี่โอโมขึ้นมาแล้วครับเกี่ยวกับการเป็นตัวเลือกในการเสริมแนวรุกของบาร์ซ่าช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะเดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลจากสื่อกันครับว่าทำไมมองว่านิโก้เนี่ยดูจะตอบโจทย์มากกว่านะครับส่วนดิวขาออกก็เคาะราคาราฟินญาแล้วนะไม่ได้แพงอย่างที่คิดในตอนแรกด้วยนะครับผมมีข่าวโยงข่าวลือระหว่างเปรดี้กับลิเวอร์พูลนะเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาฟังด้วยนะครับแล้วก็มีสื่อเนี่ยออกมาบอกว่าโจน ลาปอต้าประธานสโมสรครับโอ้โหรู้สึกโกรธมากๆจากผลลัพธ์ในเกมที่แพ้จิโรนาสองประตูต่อสี่แล้วก็พยายามนะจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมครับเพื่อกลับเข้าสู่วงโคจรของการลุ้นแชมป์ให้ได้ในฤดูกาลหน้าอ่านะจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาติดตามข่าวสารทั้งหมดครบถ้วนฝากกดไลค์ด้วยครับขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับใครยังไม่ได้กด sub ผมฝากกดด้วยขอบคุณผู้สนับสนุนครับกับ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ยกระดับความคุ้มค่าและความท้าทายด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า พฤษภาคม รายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือว่าโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ส่วนใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมก็ติดต่อ inbox หรือว่าอีเมลมาหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ เรื่องของโรเก้โอ้โห เป็นประเด็นร้อนครับที่กำลังถูกพูดถึงในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้เลยนะ Account X นะครับก็ขึ้นเป็น เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของสเปนหลังจากที่เอเย่นของโรเก้ครับอันเดคูรีเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจผ่านสื่อ อาร์ เอ ซี วัน นะครับผมก็พูดเอาไว้ถึงข่าวที่บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยนะอาจจะปล่อยโรเก้ออกไปยืมตัวแล้วก็ค่อยกลับมาในฤดูกาลถัดไปนะครับหลังจากที่ชาบีเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ส่งน้องลงสนามนะเพิ่งได้ลงเล่นไปทั้งหมด สามร้อยสิบ นาทีนะยิงไป สอง ประตูด้วยกันนะครับคูเร่บอกว่า ถ้าเกิดโรเก้จะย้ายออกเนี่ยมันจะเป็นการย้ายทีมแบบถาวรเท่านั้นเขาจะไม่ไปแบบยืมตัวไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมโรเก้ถึงไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นชาบีไม่เคยพูดคุยกับเขาเลยนี่คือสิ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกผิดหวังสุดๆแล้วก็ไม่เข้าใจกับสถานการณ์นี้ด้วยผมได้พูดคุยกับเดโก้ผู้อำนวยการของบาร์ซ่าแล้วตัวเลือกที่จะปล่อย ยืมตัวเนี่ยถูกตัดออกไปอย่างสิ้นเชิง โรเก้เลือกที่จะมาบาร์ซ่าเพราะว่าเขาเนี่ยรักสโมสรแม้ว่าจะได้รับข้อเสนอจากทีมอื่นที่ให้ค่าเหนื่อยมากกว่าถึงสองเท่าก็ตามนี่เป็นเพราะเขาต้องการที่จะเล่นให้กับบาร์ซ่าเขาอยากพิสูจน์ตัวเองแล้วผมก็มั่นใจว่าโรเก้จะเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมถ้าเกิดเราไม่สามารถหาวิธีการแก้ปัญหากันได้เราก็จะมองไปที่ตัวเลือกอื่นมันไม่ใช่ฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของบาร์ซ่าเลยทีมเสียไปถึงสามสิบประตูนับตั้งแต่ในเดือนมกราคมเสียแปดประตูให้กับจิโรนาเย่าเยือนเสียเก้าประตูให้กับมาดริดทุกรายการแล้วก็เสียหกประตูให้กับเปแอสเชนี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่เอื้ออำนวยต่อโรเก้เลยแม้แต่นิดเดียวเห็นได้ชัดว่าโรเก้ตื่นเต้นมากๆที่จะได้แสดงความสามารถของเขาแต่ในบาร์เซโลนาสื่อแทนที่จะช่วยเหลือนักเตะแต่กลับพยายามฆ่าเขา ดีนะที่โรเก้เนี่ยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมากและจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อตัวเขาโรเก้พยายามทำงานให้หนักขึ้นและรอคอยโอกาสที่จะได้ลงสนามแต่มันก็มีหลายเกมนะที่เขาเนี่ยน่าจะได้ลงเล่น แต่เขากลับไม่ได้ลงในเกมกับเปแอสเช ทีมจำเป็นที่จะต้องการประตู แต่ทำไมชาบีถึงไม่เลือกส่งโรเก้ลงไป มีหลายอย่างที่เกิดขึ้น ซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถอธิบายได้ ชาบีต้องช่วยเหลือโรเก้ เมื่อคุณได้ลงเล่นแค่ สามร้อย นาทีทั้งซีซั่น มันก็ยากมากที่จะช่วยส่งเสริมความมั่นใจ ผู้เล่นต้องได้ลงสนามไม่ใช่ได้รับโอกาสได้รับนาทีในการลงเล่นเนี่ยแค่นิดเดียวเท่านั้น ชาบีนะให้นาทีลงเล่นกับทั้งเฟมินโลเปส เปาคูบาซี่ แล้วก็ลามีนยามาล แต่ทำไมชาบีถึงไม่ให้โรเก้บ้าง ผมก็ไม่เข้าใจตรงส่วนนี้ สิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือการให้โรเก้อยู่กับทีมต่อไป แต่เราจะมีการพูดคุยกันหลังจากจบฤดูกาล ถ้าเกิดว่านักเตะในความดูแลของผมเนี่ยยังไม่ได้ลงสนาม เราจะพยายามย้ายไปอยู่กับทีมอื่นในรูปแบบของการย้ายถาวร ไม่ใช่การย้ายยืมตัว โอ้โห นะครับ ก็ดราม่าครับ อย่างแรกนะ ตีความง่ายๆเลย พอเห็นคำพูดของเอเย่นว่าโรเก้ไม่ใช่การเสริมทัพที่ชาบีเป็นคน request แน่นอน เพราะอะไร ถ้าชาบีอยากได้ เขาจะใช้งานนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่ชาบีเลือกให้เสริมมา เขาจะส่งลงสนาม เขาจะส่งลงเล่นนะครับ แต่ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่กับโรเก้คนเดียวนะ กับทางชูอัลเฟลิกซ์ นี่ก็คือดีลที่ชาบีไม่ได้เลือกนะครับ ก็จะเห็นว่าหลังๆนี่ก็โดนกับสถานการณ์แบบเดียวกันคือไม่ได้ลงสนามนะ คนที่ได้ลงเนี่ยกลับเป็นคนที่ชาบีเลือกมาแต่ต้น เฟรันตอเรสนะผลงานก็ยังไม่ได้แบบดีเดย์อะไร ทำไมถึงได้เล่นมากกว่าโรเก้ ทำไมถึงได้เปลี่ยนลงสนาม คือเราไม่ได้พูดถึงการเป็นตัวจริงนะครับ เราต้องแยกแบบนี้ก่อนว่า คือผมไม่ได้ติดใจอะไรที่ชาบีเลือกให้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เพราะเราเข้าใจนะครับ ด้วยผลงานของทีมในตอนนี้หลายๆนัดเนี่ยมันเป็นเกมที่ต้องการความแน่นอน ต้องการประสบการณ์ ต้องการความเฉียบขาดจากเลวาน ซึ่งหลายๆครั้งเลวานก็มอบให้กับเราได้นะครับ ฤดูกาลนี้เนี่ยเลวานก็ยังคงนำเป็นดาวซันโวของสโมสร ในลีกยังมีลุ้นปีชีชีอวอร์ดอยู่นะครับ เกมกับบาเลนเซียเนี่ยก็เพิ่งยิงแฮตทริกไปนะ เลวานเนี่ยยิงประตูให้กับเราเยอะมากนะ คือการเป็นตัวจริงเนี่ยผมยังเชื่อว่า มันควรจะเป็นเลวานอยู่ อันนี้ผมเห็นด้วยกับชาบี แต่การเปลี่ยนตัว การแก้เกมนะ การเลือกคนที่ลงไปเป็นตัวสำรอง หลายๆ ครั้งเนี่ยมันควรจะมาถึงโรเก้นะ โอกาสเนี่ยมันควรจะเป็นของเขา อย่างในเกมนัดก่อน นะกับจิโรนา นะครับ ชาบีก็เลือกใช้คนอื่นก่อนนะ เลือกส่ง ทางเฟลิก ส่งเฟรันตอเรสลงก่อน ทั้งทั้งที่น้องมันเนี่ยนะเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี อาจจะมีข่าวว่ามีอาการป่วยบ้างเล็กน้อยนิดนิดหน่อยหน่อยนะ แต่ก็ยังมีชื่อเป็นตัวสำรองอยู่ที่ซุ้มม้านั่งนะครับ นี่คือจุดหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจนะ มันมีหลายครั้งย้อนกลับไปครับก่อนที่โรเก้จะโดนใบแดง นะเพื่อนๆน่าจะจำกันได้ มันมีช่วงที่เขาเนี่ยถูกเปลี่ยนลงมาโอ้โหอย่างต่อเนื่อง แล้วตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้น่าพอใจนะมีการโอ้โหขยันวิ่งช่วยทีม มีความมุ่งมั่น มีความกระหายเลยพอลงสนามนี่คือวิ่งไล่ pressing อย่างหนักนะครับอาจจะมีเข้าผิดจังหวะไปโดนฟาวโดนใบเหลืองบ้างนะแต่ช่วยทีมได้แล้วก็ยิงประตูได้ด้วย แต่พอหลังจากที่โดนใบแดงเท่านั้นแหละ นะครับพอกลับมาจากโทษแบนเนี่ยชาบีเหมือนกับลืมไปเลยว่าทีมมีโรเก้อยู่ ได้ลงเล่นบ้างแต่ก็น้อยเปลี่ยนลงไปนาที แปดสิบเจ็ด อย่างนี้นาที แปดสิบห้า นะครับน้องมันอยู่ในสนามแค่ไม่กี่นาทีมันก็ไม่สามารถสร้างอิทธิพลอะไรให้กับเกมได้ นี่คือจุดหนึ่งที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกับเอเย่นของเขานะครับมันก็เลยสามารถตีความได้แบบง่ายๆเลยว่าชาบีไม่ได้เป็นคนที่อยากเซ็นโรเก้เข้าสู่ทีม เพราะว่าถ้าเขาอยากเซ็นเนี่ยเขาจะส่งลงสนาม ถามว่าเห็นใจน้องไหม ผมก็เห็นใจนะ แล้วก็ ถามว่าจะต้องแก้ยังไงนะครับ ก็ อยากจะให้เก็บเอาไว้แล้วได้ลง pre-season คือชาบีเนี่ยมักจะเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาพูดถึงโรเก้คือเรื่องของการปรับตัวนะเรื่องของความเข้าใจ ในเกมเข้าใจในแท็กติกนะก็อาจจะมองว่าต้องให้โรเก้เนี่ยได้ pre-season กับเพื่อนก่อน ถึงจะมีความพร้อมมากกว่านี้ นั่นอาจจะเป็นในมุมของโค้ชนะครับ แต่ว่าในมุมของแฟนบอลเนี่ยมันก็เกิดเป็นคำถามนะว่าแล้วคนอื่นที่ได้ลงสนามเนี่ยมันดีกว่าโรเก้ตรงไหน นะครับอ่ะก็เป็นเรื่องที่ต้องจัดการภายในให้ได้นะแต่ว่าเอเย่นออกมาพูดแบบนี้มันก็เหมือนกับเป็นการโยนความกดดันไปให้กับทางสโมสรด้วยนะลองนึกภาพตามนะครับทีมประสบปัญหาด้านการเงิน นะไม่ค่อยมีช่องว่างของ Financial Fair Play แต่เลือกจะลงทุนกับดาวรุ่งอายุ สิบเก้า ปีนะเซ็นมาราคา สามสิบ ล้าน บวกกับ add-on โบนัสอีก สามสิบเอ็ด ล้าน รวมเป็น big deal นะ นี่ถือว่าเป็นดีลใหญ่นะครับ หกสิบเอ็ด ล้าน โอ้โห แต่ว่ายังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในสนามเลยนะ มันก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็คงจะได้อยู่กับทีมต่อนะ คือผมก็ไม่เชื่อว่าเซ็นมาปุ๊บแล้วจะขายเลยโดยทันทีอ่ะ จะปล่อยแบบถาวรอ่ะ ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ มันก็ดูใจร้ายเป็นการไปแบบไปฆ่าอนาคตของโรเก้เปล่าๆนะ ก็เอาใจช่วยนะครับ ขอให้ได้ลงสนามมากกว่านี้ ขอให้ชาบีแบบเห็นใจน้องหน่อยนะ ในช่วงที่เหลือเนี่ย ไหนๆมันก็ไม่ได้แบบมีลุ้นอะไรแล้ว เกมไหนที่พอจะเปลี่ยนได้ ไม่ต้องแทนเลวานเสมอไปนะครับ เอาเล่นเป็นปีกบ้างก็ได้ เพราะว่าน้องมันก็ทำให้เห็นแล้วว่าเล่นร่วมกับเลวานได้นะครับ อย่างเกมที่มันเปลี่ยนลงไปแล้วหม่งทำประตูอ่ะ เกมนั้นมันก็เล่นเป็นปีกนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะ เรื่องของการเสริมทัพ อ่ะ มาที่นิโก้วิลเลียมส์ครับ ปีกของแอตเลติกบิลเบานะ เมื่อวานนี้โทนี่ฮวนมาตี้ครับ ผู้สื่อข่าวของ ดี อาร์ โอ Sport นะ ก็ถือว่าระดับความน่าเชื่อถือสูงนะ ผมให้เป็น tier สอง ค่อนๆไปทาง tier หนึ่งนะครับ ก็บอกว่าตอนนี้จุดสนใจของบาร์ซ่าครับ ทิ้งน้ำหนักไปที่ในดีลของนิโก้วิลเลียมส์มากกว่าดานี่โอโมนะ หลังจากที่บอร์ดบริหารเนี่ยพิจารณาแล้วว่านิโก้วิลเลียมส์มีความเหมาะสมมากกว่าในหลายๆเรื่องนะครับ ตามที่สื่อบอกอย่างแรกเลย เรื่องของค่าฉีกสัญญานิโก้วิลเลียมส์ถูกกว่านะครับ อ้างอิงจากที่แหล่งข่าวบอกเนี่ยคือ ห้าสิบ ล้านยูโร ส่วนดานี่โอโมเนี่ย หกสิบ ล้านยูโรนะนิโก้ถูกกว่าประมาณ สิบ ล้าน สอง อายุการใช้งานครับนิโก้เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ส่วนโอโม ยี่สิบหก ย่าง ยี่สิบเจ็ด นะเด็กกว่า ห้า ปีเต็มๆครับ ถ้าเกิดว่าเซ็นมาเนี่ยมันเป็นดีลที่ใช้งานได้ในระยะยาวนะครับ สอง ความสามารถเฉพาะตัวนะสโมสรเนี่ยวิเคราะห์แล้วว่าโอโม่เนี่ยจะไปในเชิงแบบตัวสร้างสรรค์นะครับ เป็นปีกกึ่งกองหน้ากึ่งกึ่งแบบกลางรุก playmaker แต่นิโก้วิลเลียมส์คือสิ่งที่บาร์ซ่าขาดหายอยู่นั่นคือทักษะเรื่องของการดวลหนึ่งต่อหนึ่ง speed ความเร็วนะนิโก้เนี่ยวิ่งเร็วกว่าโอโมนะครับนี่จะตอบโจทย์การใช้งานของทีมได้มากกว่า นะนี่คือเหตุผลที่สื่อเนี่ยเขาก็หยิบยกมานะว่าทำไมบาร์ซ่าถึงมอง นิโก้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่มาก่อนดานี่โอโมจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหตุผลที่ผมเองหรือแฟนๆหลายๆคนเองเนี่ยเราก็น่าจะมองเห็นตรงกันนะว่า นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นนะครับว่าใครที่เหมาะสมกว่ากันไม่ต้องสื่อวิเคราะห์หรอกนะให้เพื่อนๆพี่ๆในช่องแชทผมมองอ่ะเรายังดูออกเลยว่าเออจริงนะดูแล้วเนี่ย นิโก้น่าจะน่าจะเข้ากับทีมได้มากกว่านะก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะจริงจังกับดีลนี้มากน้อยเพียงใดเพราะว่ามันมีหลายทีมที่แย่งตัวกันอยู่ในพรีเมียร์ลีกนี่ก็จับจ้องตาเป็นมันเลยเพราะว่าค่าฉีกสัญญาถูก นะครับ แล้วก็ต้องมีดีลขาออกนะซึ่งชื่อของราฟินญาแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีฟอร์มที่ดีขึ้นนะครับเรียกว่าดีกว่าเฟลิกดีกว่าเฟรันตอเรสนะแต่ว่าข่าวเรื่องของการย้ายออกเนี่ยก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะมุนโดเดปอร์ติโบครับสื่อสเปนเนี่ยโดยผู้สื่อข่าวกาเบรียลแซนส์ก็ออกมาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยได้ตั้งราคาราฟินญาเอาไว้นะครับไม่แพงอย่างที่คิดก็คือห้าสิบห้าล้านยูโร นะซึ่งเป็นราคาเดียวกับที่ซื้อมาจากลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบสอง นั่นหมายความว่า บาร์ซ่าจะยอมขายในแบบที่ไม่ขาดทุนแล้วก็ไม่ได้กำไรด้วย นะคือตีราคาเอาไว้แค่เท่าทุนจากที่ซื้อมาจะได้ไม่เจ็บตัว นะครับแล้วก็ราฟินญาโอ้โหจริงๆฤดูกาลนี้นี่มีส่วนร่วมกับประตูไปทั้งสิ้นยี่สิบสองลูกนะจากสามสิบห้านัดที่ได้ลงสนามทว่าครับมุนโดบอกว่าตัวนักเตะนะตัวราฟินญาเนี่ยก็ ไม่มีความคิดที่จะย้ายทีมนะครับอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป นะไม่รู้ว่าจะจบยังไงดีลนี้นะคือถ้ามันมีทีมที่สนใจอย่างจริงจังแล้วยื่นเข้ามาแล้วโน้มน้าวใจราฟินญาได้อะผมว่าการย้ายทีมมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับอีกคนหนึ่งที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเราคือชาบีซีมอนนะเมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลนี่แตกตื่นครับเพราะว่านะเห็นภาพของซีมอนครับเนี่ยนั่งรับประทานอาหารอยู่ในบาร์เซโลนา ที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีแฟนบอลเนี่ยเขาไปถ่ายไปเก็บภาพมานะก็บอกโอ้นี่ไม่รู้ว่ามาพูดคุยอะไรหรือเปล่าแต่เอาจริงมันก็ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะเพราะว่าสเปนมันก็คือบ้านเขาอะนะครับ <laughs> คือเขาจะกลับมาบ้านของเขามันก็เป็นเป็นเรื่องปกตินะอันนี้ผมว่าไม่น่ามีประเด็นอะไรนะครับดีลนี้ค่อนข้างยาก นะเพราะว่าเขา เป็นนักเตะของเปเชนะที่ถือครองสัญญาเขาอยู่นะแล้วก็ค่าตัวที่สื่อตีไว้เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโร นะครับค่าตัวก็ค่อนข้างที่จะแพงเลยทีเดียวนะบาร์ซ่าน่าจะเซ็นไม่ได้ นะครับ ส่วนข่าวลืออ่ะไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับมีบางสื่อเนี่ยบอกว่านะมีทีมจากพรีเมียร์ลีกครับสองทีมนะที่อยากได้ตัวเปรดี้ครับไปเสริมทัพนั่นก็คือมีชื่อของลิเวอร์พูลใส่เข้ามากับอีกทีมหนึ่งนะที่ผมเห็นคืออาร์เซนอลครับแต่ทั้งสองข่าว ที่โยงกับสองทีมเนี่ยมาจากสื่อที่แบบระดับความน่าเชื่อถือต่ำมากๆนะทางฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็ออกมาอัปเดตนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่มี ความเชื่อมโยงใดๆครับระหว่างเปรดี้กับลิเวอร์พูลนะบาร์ซ่าเนี่ยเตรียมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเปรดี้ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับจะขยายสัญญาเพิ่มเติมแล้วก็จะมีการพูดคุยกันเนี่ยภายในเร็วๆนี้นะก็อาจจะเป็นช่วงหลังจาก จบฤดูกาลไปแล้วนะก็จะมานั่งพูดคุยเกี่ยวกับการต่อสัญญาเปรดี้ครับแม้จะได้รับบาดเจ็บบ่อย นะแต่ก็ยังคงถูกมองให้เป็น อนาคตของทีมนะบาร์ซ่าไม่มีแผนที่จะปล่อยเขาออกไป นะครับ เอามาปิดท้ายกันหน่อยครับที่โอ้โหอาการของ นะทางโจนลาปอต้าครับประธานก็มีกล้องมีสื่อเนี่ยเขาไปตามจับภาพหลังจบเกมที่แพ้จิโรนา สองต่อสี่ครับลาปอต้าก็คือตะโกนแบบกรีดร้องนะว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันแบบ มันเป็นไปไม่ได้ this can be นะมันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้จะเกิด นะทำไมเราถึงแพ้ในแบบนี้อ่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ได้รับการ confirm แล้วว่าลาปอต้าเนี่ยโอ้โหแสดงอาการแบบไม่พึงพอใจอย่างหนักนะมีเป็นคลิปวิดีโอด้วยที่ยืนพูดคุยนะกับ กลุ่มผู้บริหารนะครับกับบอร์ดนะแล้วก็ด้วยสีหน้าแบบโอ้โหตึงเครียดนะครับมีเดโก้อยู่ในวงสนทนาด้วย นี่ นะครับก็สื่อบอกว่า ลาปอต้า นะจะพยายามเปลี่ยนแปลงขุมกำลังของทีมนะครับ จะทำการแบบรื้อทีมใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์อาจจะเห็นดิว ขาเข้าดิวขาออกเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ดิว นะครับจากที่เรามองว่าบาร์ซ่าจะไม่ขยับตัวเพราะว่าติดปัญหาเรื่องของ Financial เนี่ยไปไปมามาอาจจะไม่ใช่แบบนั้น นะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องของ Financial Fair Play นะครับว่าจะจัดการเรื่องนี้ได้มากน้อยขนาดไหนนะผมก็เห็นข่าวออกมานะสื่อพอมันเป็นช่วงที่แพ้นะก็เห็นบอกจะขายทั้งกุนเด้จะขายทั้งอาราโคจะขายคนนั้นคนนี้โอ้โหออกมาแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะซึ่งเราก็ยังไม่เห็นความ ความชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นใครกันแน่ที่ถูกปล่อยออกจากทีมนะครับสื่อเขาก็ไปเก็บรวบรวมนะความผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับบาร์ซ่าเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่มีความผิดพลาดส่วนบุคคลนะ personal error เนี่ย มากที่สุดทีมหนึ่งของลาลีกาเลยนะครับเทียบเท่ากับพวกบรรดาแบบทีมแบบลีกรองรองอ่ะทีมรองรองของลีกเลยอ่ะ นะครับคือ ถ้าเกิดว่าเป็นทีมเล็ก นะเวลาเขาแพ้เนี่ยเขาอาจจะแพ้ด้วยคุณภาพแพ้แบบสู้ไม่ได้จริงๆโดนยิงประตูเสียประตูแบบมันสู้ไม่ได้นะครับแต่บาร์ซ่ามักจะแพ้ ด้วยความผิดพลาดนะคือบางทีไปจ่ายบอลพลาดไปเข้าสกัดพลาดนะครับไป เสียบอลตรงกลางสนามจ่ายบอลให้คู่แข่งโดนตัดไปยิงอย่างเงี้ยนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น นะครับผมนี่คือ ยี่สิบสี่ เหตุการณ์นะที่สื่อเขาไปรวบรวมมาว่าเนี่ยมันมีเกมไหนบ้างจน แพ้หรือบางครั้งก็แค่เสมอนะแล้วก็ทำแต้มหลุดไปนะนี่คือจุดหนึ่งที่เห็นความต่างจากปีก่อนนะครับแนวรับของเราฤดูกาลที่แล้วที่เราเป็นแชมป์เนี่ยโอ้โหเล่นแบบสุดยอดเลยนะเสียประตูยากมากทำสถิติเก็บคลีนชีทเยอะที่สุดเสียประตูน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์รอบกี่ปีกี่ปีแต่ว่าพอมาในปีนี้เนี่ยทุกอย่างนี่คือจากหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับคนหนึ่งที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นในเกมกับจิโรนาไปจ่ายบอลให้เขาตีเสมอ สองสอง คือเซจิโรเบโตนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยทีมเล่นดีมาตลอดนะจนกระทั่งโดนตีเสมอ สองสอง ผมรู้สึกเสียใจมากเพราะว่า มันคือความผิดพลาดของผม ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยเราเนี่ย ไม่ได้พึ่งพาตัวเองอีกต่อไปเราต้องเก็บชัยชนะในนัดที่เหลือแล้วก็รอให้ จิโรนาเนี่ยสะดุดนะเสียแต้มเราถึงจะกลับขึ้นไปเป็นที่สองของตารางคะแนนได้ นะครับเซจี้เองก็ไม่เหมาะกับการเป็นตัวจริงครับต้องต้อง drop เป็นตัวสำรอง นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่เก็บมาฝากในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากจะ support ก็สมัครเป็นสมาชิกของช่องได้เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาทนะครับฝากไว้ด้วยนะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ